สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Growtopia Thai Channel แล้วก็พบกับผมโบ๊ทเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว IOTM ประจำเดือนมกราคมปี 2021 นะครับ ก็มาแล้วครับนี่ครับ Crown of the Cosmos นะครับ ก็เป็นมงกุฎแห่งจักรวาลนะครับ ก็เป็นมงกุฎที่ใส่บนหัวนั่นแหละครับ ก็ ผมก็ได้มาแล้วครับในราคา 220 บล็อกนะครับ มันก็มาในวันนี้นะครับ วันที่ 2 นะครับเนี่ย วันที่ 2 มกราคมมันก็อัปเดตมา ก็มันเลื่อนมานะครับ ที่จริงมันต้องเป็นทุกวันที่ 1 นะครับ แต่ว่ามันก็เลื่อนมาเป็นวันที่ 2 นะครับ เปิดตัวมาในราคา 350,000 เจมนะครับ ก็เป็น IOTM ที่ซื้อด้วยเจมนะครับ ที่ราคาสูงมากเลยนะครับเนี่ย 350,000 เจมเนี่ย ปกติเขา 200,000 เจมนะครับ พอใส่ปุ๊บมันก็จะมาอยู่บนหัวเราเลยครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ของดาวต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ รอบตัวเรา แล้วก็วงที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นพระอาทิตย์นะครับ เพราะว่ามีดาวหลายๆดวงนะครับ โคจรรอบตัวมันครับ เห็นไหมครับ เวลาเราทุบอะไรก็เห็นไหมครับ มันก็จะสว่างขึ้นมาครับ เป็นออกคล้ายๆเหมือนออร่านะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีดวงดาวต่างๆ โคจรรอบตัวนะครับ เวลาเดินไปนะครับ เห็นไหมครับ เป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ครับ เวลาเราทุบก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็สิ่งที่มันมีประโยชน์มากที่สุดสำหรับ IOTM ประจำเดือนนี้นะครับ นั่นก็คือ Double Jump ครับ เราไม่ต้องใช้ปีกนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันสามารถ Double Jump ได้ ก็คล้ายๆกับ Zephyr Helmet นะครับ ก็คือเป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น IOTM ชิ้นที่ 2 นะครับ ที่ใส่อยู่บนหัวเราแบบ Double Jump นะครับ มีประโยชน์ยังไงใช่ไหมครับ มีประโยชน์ก็คือ เวลาเราแบบล่าผีอย่างเงี้ยครับ เราล่าผีเราจะไม่สามารถกระโดด 2 ครั้งได้ครับ เราก็ต้องไปซื้อ Zephyr Helmet ไม่ก็นี่แหละครับ ที่เราต้องไปซื้อมานะครับ เพราะมันจะช่วยในการโดดได้ 2 ครั้งเห็นไหมครับ เพราะว่าเวลาเราจับผีเนี่ย เราจะใช้เนี่ยครับ มันไม่สามารถกระโดดได้ 2 ครั้ง ราคาที่ผมซื้อมาก็ 220 วอลล็อกนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะลดลงบ้างแล้วครับ ก็เป็นปกติของ IOTM นะครับ พอหลังจากเดือนนี้ไปก็อาจจะขึ้นอาจจะลงก็อยู่ที่คนซื้อคนขายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ IOTM ประจำเดือนนี้นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่ World by Cosmos หรือว่า World by Cloud นะครับ ก็เยอะแยะครับตอนนี้ คนก็ซื้อออกมาเต็มก็มาขายกันเต็มเลยนะครับ ก็ไปหาซื้อได้นะครับ ถ้าใครสนใจ เพราะว่าผมแนะนำเลยครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากครับ มันสามารถกระโดดได้2ครั้งนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับ